ว่าราชาโชค จะเป็นผู้มีเกียรติสูงเด่นยิ่งทางราชการนะครับได้เลื่อนตำแหน่งโดยไม่ต้องขอ ทำเกี่ยวกับเพชรพลอยดีมีวาสนาเป็นที่รักของคนทั่วไป ถ้าอยู่ในภพเสีย ผ่าตัดตาเห็นไหมครับแสดงว่าดาวอาทิตย์ตอนนี้ว่าอยู่ฐานอะไรก็แต่โรคเกี่ยวกับสายตาระบบประสาทเข้ามาหมด ดาวดวงนี้ ฐานสิบเอ็ดเลยนะยังไงก็ต้องได้ดี แต่ได้ดีแล้วบริหารเป็นหรือไม่เป็นเหมือนสามล้อถูกหวยก็ได้นะ ดังนั้นคู่ตรงนี้ครับยังไงก็เป็นความหมายดี คู่ศัตรูเหมือนกันสิบสองเป็นกำลังของดาวราหูเห็นไหม เป็นสิบสองกำลังของดาวราหูอาทิตย์กับราหูก็คือคู่สุริยคราสก็เป็นคู่ศัตรูอยู่นะครับ เวลามีราหูเข้ามานะครับชีวิตเสี่ยงที่จะผิดพลาดหลงมัวเมาติดสุราการพนัน โทษทุกข์มีอุปสรรคต่างๆในด้านชีวิตเก็บเงินทองไม่ค่อยอยู่ใช้จ่ายเก่ง พี่ครับเวลาเป็นราหูเข้ามา มันจะมีสิ่งเล้าสิ่งยั่วยวนเข้ามาให้ใช้จ่ายหรือใช้ชีวิตอย่างเสเพได้ง่าย ต้องระวังให้ดีในข้อนี้ พูดง่ายๆฐานไม่ดีอะไรมันก็ไม่ดี อ่าจำไว้นะครับสิบสามในฐานที่สี่เราเรียกว่ามหาอุดคำว่ามหาอุดแปลว่ามั่นคงนะ แต่ก่อนจะมั่นคงของมหาอุดในปีจรนะจำไว้นะครับชีวิตมักหักเหเปลี่ยนแปลงจากดีไปร้ายก่อนชีวิตขึ้นลงก่อนกลางคนไปแล้วจึงจะมั่นคงถ้ามหาอุดนะครับ มีปัญหาเรื่องความรักการงานการเงินเสี่ยงอุบัติเหตุผ่าตัดผ่าเจาะกระทันหันพี่รู้ไหมทำไมมันเสี่ยงอุบัติเหตุผ่าตัดผ่าเจาะเพราะมันมีหนึ่งสามมาย้ำเยอะเกินเห็นไหม หนึ่งสามกลายเป็นคู่อุบัติเหตุผ่าตัดผ่าเจาะหรือคดีความเห็นไหมครับถึงเป็นมหาอุดมันต้องกลางคนไปแล้วจึงจะมั่นคง ขึ้นลงหลายรอบหรือรวยแล้วล้มแล้วกลับมาขึ้นใหม่จึงจะมั่นคงมหาอุดนะครับให้คุณว่ามั่นคงแต่ไม่ได้มั่นคงเป็นม้าตีนต้นแต่จะมั่นคงเป็นม้าตีนปลาย
แสดงว่าเลขบ้านผมหนึ่งศูนย์ห้า
จริงๆอ่ะมันดี
ของผมมันหนึ่งศูนย์สามจ้ะ ก็คือหนึ่งสามเนาะ
เล็กน้อยครับพี่ เลขพวกนี้นะครับเหมาะกับการทำธุรกิจเพราะท่านเป็นหนึ่งศูนย์สาม หนึ่งสามรวมกันได้สี่ธุรกิจการค้าการขายสังคมอะไรพวกนี้ ต่อให้บอกว่ากูขายไม่เป็นแต่เวลาขายจริงก็จะขายได้ง่ายติดต่อคนได้ดีเลขพวกนี้นะครับ อันนี้พี่ครับจำไว้นะสิบสี่เราเรียกว่าฐานจักรพรรดิ เห็นไหมคำว่าเป็นเจ้าคนนายคนรักเกียรติยศชื่อเสียงมากกว่าเงินทอง จักรพรรดิแปลว่าอำนาจเป็นคู่อำนาจก็ได้ เนี่ยครับหัวรุนแรงเผด็จการมีปัญญาดีวาสนาดีมาแต่เดิม การศึกษาดี อันนี้หนึ่งสี่นะ ก็คือสิบสี่ สิบเห็นสิบสี่ฐานที่สี่ปุ๊บนะเราเรียกว่าฐานจักรพรรดิ นั้นฐานจักรพรรดิรองรับอะไรนะครับพื้นดวงจะมั่นคงเรื่องนั้น แต่ถ้าเป็นปีจรจำไว้ก่อนนะเหนื่อยวุ่นวาย ทุ่มเท ให้ผ่านแล้วจะสำเร็จได้ง่าย กว่าจะสำเร็จเหนื่อยกันมาหน่อยแล้วกันแต่ยังไงก็สำเร็จครับผม ต่อไปหนึ่งห้า ฟังไว้ก่อนนะคู่ครอบครัวสิบห้าเป็นกำลังของดาวอะไร ดาวจันทร์ เห็นไหมหนึ่งสอง นางจันทร์ กับอาทิตย์เห็นไหมครับก็เป็นคู่ผัวเมียกันเห็นไหมครับเราเลยเรียกว่าคู่ครอบครัว พูดเก่งปากหวานชอบชิมอาหารทำกับข้าวอร่อยเป็นเจ้าของกิจการของตนเองถ้าอยู่ในภพเสียโรคหัวใจ ทำไมโรคหัวใจล่ะก็อาทิตย์จริงๆหัวใจก็ได้สายตาก็ได้ แต่เผอิญว่าจันทร์มันคือน้ำ อาทิตย์ก็คือระบบโลหิตน้ำหรือระบบประสาทหัวใจสายตามันรวมไปได้หมดนะครับหัวใจก็แปลว่าตัวปั๊มเลือดปั๊มน้ำก็ได้ จริงๆเวลาอ่านนะครับอ่านไปเลยว่าหัวใจระบบประสาทสายตานี่ดาวอาทิตย์ทั้งหมดเลยนะ อ่ะ คราวนี้เปลี่ยนอีกแผ่นหนึ่ง ทำไมมันไม่สองสาม สองสามมันเป็นไปไม่ได้เพราะเลขเจ็ดตัวถ้าพี่ลองมองนะครับถ้าพื้นดวงเป็นเลขตองเช่นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งรวมกันก็เท่ากับสามเห็นไหมครับ ต่อไปก็เป็นสองนะครับหนึ่ง หนึ่ง สองเห็นไหมสองก็อยู่บนฐานสี่ สองอยู่บนฐานสามไม่ได้เพราะเวลาเลขเจ็ดตัวตั้งในแถววันเดือนปี ต่ำสุดก็คือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง มันก็อยู่บนแค่ฐานสาม แสดงว่าสองตัวเลขจะอยู่ต่ำสุดได้ก็คือฐานสี่เท่านั้น สอง สี่เห็นไหมครับดาวจันทร์กับดาวพุธเป็นคู่มิตรคู่มิตรอย่างเงี้ยดีนะการเงินอุปถัมภ์การค้าขายธุรกิจจะเจริญก้าวหน้าได้ดีมาก เห็นไหมครับมีมิตรคอยอุปถัมภ์ให้ความช่วยเหลือไม่ขาดชีวิตไม่อับจมแต่ระวังถูกหลอกได้ง่ายทำไมถูกหลอกคำว่าถูกหลอกมาจากดาวอะไร ดาวพุธ จริงๆนะครับดาวจันทร์น่ะเราเรียกว่ามีเสน่ห์นะจำเอาไว้ก่อนนะดาวจันทร์เป็นดาวแห่งความมีเสน่ห์เป็นที่รักของคนอื่นได้ง่าย แต่อย่าเชื่อมากนะ อันนี้คือความจริง โชคก็เกิดวันจันทร์ไม่ได้มีเสน่ห์แต่เจ้าชู้
ก็คือเสน่ห์แหละจ้ะ
คนรักมาก องค์ก่อนก็เกิดวันจันทร์ คนรักมากแต่องค์ปัจจุบันก็เกิดวันจันทร์แต่ไม่เห็นรักมากเท่าองค์ก่อน เห็นไหมมันไม่ได้แปลว่า เป็นหลักประกันมาอยู่ที่การวางตัวและวางชีวิตเข้าใจยัง โชคลองจนไม่มีจะแดกสิ หน้าตาขี้เหร่อย่างนี้ใครจะเอา ลองมาจนเหมือนโชคไหมล่ะ
ผมจนกว่าจ่ายเยอะ
พี่ครับอันนี้แหละคู่มิตร จำไว้นะครับคู่มิตรคู่สมพลคู่กำลังการส่งเสริมที่ดีนะ จำกับคำนี้ไว้เลยเห็นไหมครับการอุปถัมภ์ อ่าเห็นไหมอันนี้ก็คู่ธาตุดินสองห้าลูกสาวกับพ่อพ่อครู เป็นคู่ธาตุดินชีวิตจะเข้มแข็ง มีความซื่อสัตย์ความเป็นอยู่ดีถ้าชนเสียรักทรยศ เห็นไหมครับพ่อไปฟ้องใคร ฟ้องอาทิตย์ ไปไปฟ้องลูกเขยลูกสาวงอน มันซ่อนความเป็นคู่ศัตรูด้วยเห็นไหมดังนั้นคู่นี้เป็นคู่สองห้าเป็นคู่ศัตรูที่ไม่รุนแรงเพราะได้แค่งอนพ่อ โชคสอนเจ็ดตัวมาประมาณสิบสี่ปีสิบห้าปี โชคไม่เคยลงสอนละเอียดอย่างนี้เลยนะอย่างมากก็แจกชีทไปอ่านกันเอง ไม่ใช่อะไรครับ เวลาคนอย่างเงี้ยโชคชอบนะ เพียงแต่ว่าพี่ทนเบื่อโชคหน่อยนะเพราะแต่อธิบายอย่างเงี้ยถามว่าโชคเบื่อไหมสอนอย่างเงี้ยโชคก็เบื่อเพราะไม่ได้เป็นความสามารถจริงมันเป็นการอธิบายเปิดมุมมองให้พี่เข้าใจเวลาพี่จำนี้ผ่านๆนะครับเวลาเห็นปีจรพี่จะอ่านดวงได้ง่ายขึ้นเข้าใจยังเพราะมันจะชินกับมันนะโชคก็ต้องแกล้งสร้างความเข้าใจโดยการน่าเบื่อให้ ชินตาเมื่อไหร่ปุ๊บนะมันจะชินหูเวลาเห็นดวงปุ๊บนะมันจะรู้เลยอ๋อคู่นี้เป็นอย่างนี้เรื่องราวจะยังไงมันจะทายได้ง่ายถ้าไม่อย่างนั้นนะพี่จะอึกอักอึกอักนึกไม่ออก สองหกคู่เสน่ห์ ถ้ามองหกตัวเนี้ยเป็นดาวศุกร์นะครับสองหก จะเป็นคู่เสน่ห์ดาวจันทร์กับดาวศุกร์นะครับจะเป็นคู่เสน่ห์แต่ถ้ามองเป็นดาวอาทิตย์จะเป็นคู่ครอบครัวนะ เนี่ยครับเสน่ห์แรงหญิงหลงชายรักเป็นนักแสดงเจ้าบทบาทการเงินคล่อง พี่ครับคู่นี้อันตรายมากควรหลีกเลี่ยงนะครับสองเจ็ดเจ็ดสองจดไว้เลยนะเสาจันทร์คู่พัดภาค เนี่ยครับเสาจันทร์จันทร์เสาคู่พัดภาค ส่วนใหญ่ไม้ ดวงไม้ความรักไม่ลงตัวผิดหวังได้ง่ายชีวิตคู่ครอบครัวไม่ไม่สมหวัง ได้มาก็ไม่ได้ดังใจ แล้วมันจะรวมไปถึงพัดภาคในเรื่องอะไรด้วยไหมเงินทองความรักหนี้สินภาระ การสูญเสียด้วยนะ คำว่าพัดภาคงานเงินความรักมันจะอยู่ในนิยามพัดภาคหมดเลยนะ ดังนั้นสองเจ็ดเป็นเสาจันทร์ต้องห้าม ถ้าจะแก้สองเจ็ด แยกกันอยู่เดินทางไกลทำงานที่ต้องเกี่ยวกันเดินทางติดต่อ ถ้าจะแก้ดวงคู่นี้นะ เดี๋ยวจะโชคสอนเองว่าจะแก้ดวงยังไงแล้วแต่ให้รู้ว่ามันพัดภาคใช่ไหมก็ทำให้มันเป็นไปตามดวง เดินทางให้ไกลกันเจอกันไม่ได้บ่อยอะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะแก้ดวงได้สุดท้ายแก้สันดานจูนกันได้ง่ายกว่า
แต่มันมันแย้งกับตัวนี้ไหมอาจารย์ คู่สมพลนี่
จริงๆแล้วนะครับถ้าถ้าถ้า คู่สมพลมันสี่เจ็ดไม่ใช่เหรอครับ
ที่ที่รวมกันได้ยี่สิบเจ็ดอาจารย์ที่อาจารย์ว่า
อันนี้จันทร์มันสิบห้าเสาร์มันสิบ
แล้วเราไปเอาไปนับตัวนั้นแทน
ใช่ครับผมพี่ครับอันเนี้ยดาวจันทร์อันเนี้ยดาวเสาร์เสาร์จันทร์นะครับเราเรียกว่าคู่พัดภาคจำไว้เลยนะท่องไว้เลยเสาจันทร์เสาจันทร์คู่พัดภาค แสดงว่าไม่มีเรื่องอะไรดีเลย แต่ถ้าใครอยากไปต่างประเทศ มันพัดภาคจากกันได้ไกลนะคู่เนี้ยมันก็เสือกไปต่างประเทศได้ดีเหมือนกันนะ แต่มันจะไปด้วยความไม่ค่อยพร้อมเจ็บๆช้ำๆ แล้วสิ่งหนึ่งที่พี่จะต้องรู้ไว้นิดหนึ่งนะครับ จันทร์ คือโลเลดินโคลนไม้หลักปักขี้เลนเสาไฟสุมขอนรวมกันแล้วอ่ะ อารมณ์วิงวอนในใจอ่ะ ไม่ขาดกันง่ายๆ รู้ว่าความรักมันไม่ดีแต่ก็อยากจะมีรู้ว่าเขาไม่ดีอยากจะเลิกแต่ก็เลิกไม่ได้ท้าเลิกไปแล้วสุดท้ายก็งอนง้อกันดีกันใหม่อยู่เสมอ มันจะเป็นอารมณ์เนี่ยครับไม่มีความมั่นคง ถ้าเป็นสองแปด แปดเป็นกำลังของอังคารก็ได้ อังคารก็แปลว่านักเลง แปดเป็นราหูก็ได้ราหูแปลว่านักเล่น พี่ลองดูความหมายนะครับใจนักเลงกล้าได้กล้าเสียคนต่างชาติ ค้าขายของน้ำน้ำเกี่ยวกับน้ำมันเจริญจะเจริญรุ่งเรืองระวังคดีความการฟ้องร้องพี่ครับจำไว้ก่อนนะค้าขายของน้ำน้ำทำอะไรเกี่ยวกับน้ำน้ำเนี่ยคือดาวจันทร์ดาวจันทร์คุณสมบัติเป็นน้ำ แต่อังคารอย่างเงี้ยนะครับคือการคุมการเก็บ หรือราหูนะ เก็บสวยคุมบ่อนอย่างเงี้ยครับมันจะทำได้ค่อนข้างดีแต่ชีวิตนะครับถ้าพวกนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับสุดท้ายยังไงก็ต้องโดน คดีข้อผิดพลาดได้ง่ายหรือความวุ่นวายการฟ้องร้อง พี่ครับจุดจบของพวกใจนักเลงกล้าได้กล้าเสียสุดท้ายหนีไม่พ้นเนี่ยคดีความการฟ้องร้องนะ อันนี้สองเก้าคู่ยานสัมผัส พี่ครับสองเก้าตัวนี้นะครับเป็นคนมีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็น มีเกณฑ์การเดินทางต่างถิ่นต่างแดนลางสังหรณ์ดีเป็นร่างทรง จริงๆอ่ะ ฟังไว้ก่อนนะดาวเกตอ่ะเราเรียกว่าความเชื่อวิญญาณอาถรรพ์ ดาวจันทร์ดาวจันทร์นะครับส่วนใหญ่นะครับ บางครั้งอ่ะเพราะจิตอ่อนหรือเปล่าหรือความสุภาพหรือเปล่ามันเลยอ่ะถ้าเพราะความสุภาพเลยมีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็นได้ง่าย จริงๆอ่ะเกตแปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เมื่อมีผีช่วยคนดีผีคุ้มแล้วสุภาพก็กลายเป็นว่ามีเสน่ห์ได้ง่าย ลางสังหรณ์ดีเพราะตรงเนี้ยเมื่อจิตอ่อน เซนส์พัสสะต่างๆมันก็อะไรแทรกซึมได้ง่ายนั้นคนจิตแข็งสังหรณ์ไม่ค่อยแม่น แต่ที่แน่ๆสองเก้าใครมีนะครับ ใครมีฐานเกตจะมีชื่อเสียงได้ง่ายถ้าต้องการจะผลักดันชีวิต พี่ครับคู่ศัตรูไหม จันทร์เสาร์สิบนี่ก็คือกำลังของดาวเสาร์ ก็คู่ศัตรูก็คือสองจันทร์เสาร์จันทร์นะครับคู่พัดภาค เห็นไหมชีวิตจะมีอุปสรรคมากเจ้าทุกข์ขมขื่นน้ำตาตกในสุขภาพไม่ค่อยดี อาจเป็นมะเร็งชีวิตเคยตกน้ำจมน้ำ พูดง่ายๆเคยสำลักน้ำหรือกินน้ำไปหลายอึกอะ แต่ไม่ต้องไปสนใจมันประโยคพวกนี้เป็นประโยคเก่าๆครับพี่จำอย่างนี้ดีกว่ามีอุปสรรคมากชีวิตทุกข์ได้ง่าย มีเหตุให้ต้องพัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักได้ง่าย ในความเป็นคู่ศัตรูมันวงเล็บไว้นะมันก็คือคู่พัดพรากเลยนะคู่นี้ เห็นไหมครับ คู่ลาภก็แปลว่าราชาโชคไอ้สิบเอ็ด ดาวจันทร์นะครับคือผู้หญิงถ้าเป็นหญิงจะมีเสน่ห์มีลาภสองต่อคำว่าราชาโชคแปลว่าได้แล้วได้อีกนะครับจึงไปเขียนว่ามีมีลาภสองต่อ การเงินจากเพศตรงข้ามผู้ใหญ่การสนับสนุนช่วยเหลือแต่มีโรคประจำตัวถ้าอยู่ในภพเสีย จริงๆอ่ะดาวจันทร์จำไว้เลยนะถ้าถ้ามันเสียนะ ดาวจันทร์แปลว่าระบบสมดุลในร่างกาย ภูมิแพ้ฮอร์โมนต่อมต่างๆดังนั้นดาวจันทร์จึงเป็นต้นเหตุพื้นฐานของโรคเนื้องอกหรือมะเร็ง สมดุลในร่างกายไม่เหมาะสม ดาวจันทร์แปลว่าต่อมฮอร์โมนไง ความผิดปกตินะครับดาวจันทร์จะมีปัญหา พี่รู้ไหมโชคนึกถึงการสอนของครั้งต่อไปแล้วนะเนี่ย โชคอยากสอนดวงยาม พี่คิดดูอ่ะสองฐานสิบสองกว่าจะถึงเจ็ด ฐานยี่สิบเอ็ดนะมันอีกนานแค่ไหนเนี่ย คือมันเป็นการอย่างเงี้ยแต่ถ้าอย่างงี้ปุ๊บมันทำให้พี่เข้าใจแล้วมันจำได้อัตโนมัติเลยอ่ะมันจะซึมกับมันถ้าไม่อย่างนั้นเวลาเปิดดวงตัวอย่างพี่จะไปไม่เป็น แต่อย่างงี้มันจะจำได้ง่ายถ้าให้ไปอ่านเองอ่านแต่ไม่เข้าใจ แต่ถ้าอย่างนี้มันจะจำได้ง่าย อ่าดาวจันทร์กับดาวราหูสิบสองเป็นกำลังของราหูนะครับก็คือสองแปดคู่สมพลไหม ชีวิตตามอารมณ์หลงผิดได้ง่ายชอบเสียงลุ่มหลงระวังหนี้สิน ระวังสัตว์เขี้ยวงา คู่สมพลมันยังได้อะไรก่อนรู้ไหมความเข้มแข็งมั่นคง แต่ ชีวิตตามอารมณ์หลงผิดได้ง่ายเนี่ยก็แปลว่ามันมั่นคงแต่ทำตัวเองให้อะไรเสี่ยงหรือผิดพลาดเอง ทำไมล่ะ อารมณ์จันทร์อารมณ์จันทร์แปลว่าหญิงสาวผู้หญิงหรือเด็ก ราหูแปลว่าสิ่งยั่วยวนลุ่มหลง มันมีโอกาสกลับไปกลับมาโลเลหลงผิดได้ง่ายอันนี้อันตราย ถึงจะเป็นคู่สมพลมั่นคงเข้มแข็งแต่สุดท้ายก็ถูกหลอกได้ง่ายนะ สองฐานสิบสาม ก็คือมหาสิบสามนี่คือมหาอุดนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงอยู่บนฐานมหาอุดส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงที่เก่งนะครับหญิงที่มีชื่อเสียงมีหน้าที่การงานดี ถ้าอยู่ในภพดีๆนะครับจะได้เงินทองโชคลาภ มีเสน่ห์เป็นที่ยอมรับได้ดีมาก จริงๆอ่ะมหาอุดจะถือว่าดีมากแต่มหาอุดนิดหนึ่งนะเผลอเมื่อไหร่ขาดสติเมื่อไหร่นะ หักโค่นผิดพลาดอย่างไม่คาดคิด จริงๆคำว่ามหาอุดนะแปลว่าต้องผ่านการผิดพลาดล้มเหลวมาแล้วจึงจะมั่นคงได้ดี แต่ถ้าอยู่ๆนะครับม้าตีนต้นมั่นคงเลยนะครับรอวันผิดพลาดบอกได้เลย สองฐานสิบสี่คู่มั่นคงไหมมั่นคงเพราะอะไรรู้ไหมจักรพรรดิ พี่สังเกตไหมเมื่อกี้ดาวอาทิตย์จะเป็นผู้ชายจะเป็นในเรื่องศักดิ์ศรีโลกเกี่ยวกับสายตาระบบประสาทเห็นไหมคราวนี้เวลาเป็นดาวจันทร์มั่งอะไรก็เกี่ยวกับผู้หญิงเห็นไหม ดังนั้น คู่นี้มั่นคงเด่นในงานบริการทำไมบริการล่ะดาวจันทร์คือการบริการ ดาวจันทร์คือการดูแลคือความละเอียด มีความรู้ดีมีสติปัญญาล้ำกว่าเพื่อนอาจเป็นได้ถึงคุณหญิงคุณนาย ก็แปลว่าชีวิตจะสุขสบายในบั้นปลาย อันเนี้ยสองฐานสิบสี่ อ่าสองฐานสิบห้า สิบห้าเป็นกำลังของดาวจันทร์กำลังตัวเองเนี่ยชีวิตจะมั่นคงเมื่อกลางคนทำอาหารเก่งปากหวานแต่งตัวเก่งอยู่ใกล้น้ำลำคลองจะเจริญรุ่งเรืองนะเพราะดาวจันทร์เป็นธาตุน้ำชีวิตควรจะมีน้ำเข้ามาหล่อเลี้ยง แต่บางครั้งกับพ่ออาจจะไม่ค่อยถูกอัธยาศัยกันนะเพราะจันทร์จะมีปัญหากับพ่อจันทร์กับพฤหัสเลขห้าจำได้ไหม ที่งอนพ่อก็จะมีอารมณ์นี้เข้ามาอยู่ สองฐานสิบหกพี่จำไว้เลยนะครับ สิบหกแปลว่าโสรสมงคล โอกาสดียิ่งกว่าฐานราชาโชคอีกนะมั่นคงกว่ายิ่งใหญ่กว่าสำเร็จกว่า สิบหกเนี่ยรวมราชาโชคก็ได้แก่โชคโอกาสดีๆแต่สิบหกรวมไปถึงวาสนาดีๆด้วยนะครับ เห็นไหมครับมีมรดกตกทอดหากินเก่งลาภผลหาได้คล่องมีเงินฝากธนาคารกินดอกเบี้ยมีเงินเก็บเงินออมอนาคตมีทรัพย์สินเงินทองมากล้น แสดงว่าสิบหกเนี่ยเป็นดาวเลยก็ช่างมันแต่ขอให้มีสิบหกนะราชรถมาเกย โสรสมงคลหรือโสรตะนะครับมันแปลว่าราชรถมาเกยโอกาส